อ่ะมาเดี๋ยววันนี้นะคะที่จะมาพูดกันถึงเรื่องวิธีการใส่ใบพัดของปั๊มหอยโข่งกันบ้างนะคะ เนื่องจากว่าบางครั้งเนี่ยหลังจากที่เราเนี่ยใช้ปั๊มไปนานๆนะคะ ปั๊มเนี่ยมันย่อมเกิดการสึกหรอได้เป็นธรรมดานะคะ โดยเฉพาะส่วนใบพัดนะคะ เพราะว่าหัวใจของปั๊มหอยโข่งเลยเนี่ยก็คือตรงส่วนใบพัดนะคะ เพราะว่าเขาต้องใช้ใบพัดในการหมุนแล้วก็ทำงานนะคะ เขาต้องใช้ใบพัดในการหมุนแล้วก็ทำงาน ดังนั้นใครที่ใช้ปั๊มหอยโข่งไปนานๆ อาจจะเกิดการสึกหรอที่ใบพัดได้ สามารถถอดตัวใบพัดเปลี่ยนได้นะคะ สามารถถอดตัวใบพัดเปลี่ยนได้ เปลี่ยนอะไหล่เพียงเล็กน้อยปั๊มก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนอะไหล่เพียงเล็กน้อยปั๊มก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้ถิจะมาสาธิตให้ดูนะคะ อ่ะมา เดี๋ยวเริ่มกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะมาโอเคนะ ดูนะคะ โอเค ขอขยับนิดนึง รุ่นนี้จะเป็นรุ่นหอยโข่งยามา3นิ้วนะคะ ตัวนี้จะยังไม่ได้พ่นสีเนาะ ตัวนี้จะยังไม่ได้พ่นสี รุ่นยามา3นิ้วที่ได้รับการพ่นสีแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ สีทองแบบนี้เลยนะคะ สีทองแบบนี้เลยนะ อ่ะตัวที่จะสาธิตในวันนี้จะเป็นรุ่นที่ยังไม่ได้พ่นสีนะคะ อะไหล่ต่างๆอยู่ตรงนี้นะคะ อะไหล่ต่างๆอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวถีจะค่อยๆอธิบายไปทีละชิ้นนะคะทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันเนาะทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะมาดูที่ตัวนี้ก่อนนะคะ มาดูที่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะคะคือจะเป็นตัวส่วนสำคัญในวันนี้เลย ก็คือส่วนที่เป็นใบพัดนะคะ ตัวนี้จะเป็นส่วนสำคัญในวันนี้ก็คือส่วนที่เป็นใบพัดนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นลักษณะใบพัดแบบกึ่งเปิดนะคะ ใบพัดของหอยโข่งเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะ ก็คือจะเป็นใบพัดแบบเปิดและแบบกึ่งเปิดนะคะ รุ่นนี้จะเป็นแบบกึ่งเปิดนะคะ ภายในของตัวใบพัดจะมีเกลียวนะคะ จะมีเกลียวของตัวพัดใบพัดเนี่ยซ้อนอยู่หลายๆหลายๆชิ้นด้วยกันนะคะ จะมีซ้อนอยู่หลายๆชิ้นด้วยกันเนาะ อ่ะ มองจากด้านนี้ก็จะเห็นด้านในด้วยนะคะ มองจากด้านนี้ก็จะเห็นด้านในด้วยนะ ลักษณะใบพัดจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนนี้จะเรียกว่าส่วนฝาชนนะคะ ส่วนนี้จะเรียกว่าส่วนฝาชนนะคะ ตัวนี้นะอ่ะถัดมานะคะ ตัวนี้คือส่วนหน้าจานนะคะ ตัวนี้คือส่วนหน้าจานนะคะอ่ะและตัวนี้คือส่วนท่อโค้งนะคะ ตัวนี้คือส่วนท่อโค้งนะอ่ะโอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันก่อน มาค่ะ เมื่อไลฟ์ครั้งก่อนนะคะ เมื่อไลฟ์ครั้งก่อนฉีได้ทำการสาธิตวิธีการอัดประเกนซีลเชือกไปในปั๊มหอยโข่งไปนะคะ วันนี้จะเป็นการต่อยอดจากครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการต่อยอดจากไลฟ์สดครั้งที่แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูไลฟ์สดครั้งก่อนสามารถไปย้อนดูได้นะคะ ทางเราไม่มีการลบคลิปแต่อย่างใดเนาะ ครั้งก่อนเป็นการไลฟ์สดเกี่ยวกับการอัดประเกนซีลเชือกภายในปั๊มหอยโข่งนะคะ หลังจากที่เราทำการอัดประเกนซีลเชือกปั๊มหอยโข่งแล้วเนี่ย เราจะมาทำขั้นตอนนี้ต่อไปนะคะ เราจะมาทำขั้นตอนนี้ต่อไปก็คือที่เราจะทำกันในวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้คร่าวๆแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยย้อนดูนะ วิธีการอัดประเกนซีลเชือกปั๊มหอยโข่งเนี่ย เราจะใส่ซีลเชือกโดยการหันซีลเชือกกลับด้านกันแบบนี้นะคะ เป็นตัว C ซ้อนกลับด้านกันแบบนี้นะคะซ้อนกลับด้านกันแบบนี้เนาะ จากนั้นจึงจะใส่ลูกอัดลงไปนะคะหลังจากที่เราทำการอัดประเก็นซีลเชือกเรียบร้อยแล้วเราจะมาใส่ตัวซีลยางตรงบริเวณนี้นะคะซึ่งจะเรียกว่าซีลรัดแกนเพลานะคะซึ่งจะเรียกว่าซีลรัดแกนเพลาแกนเพลาของตัวปั๊มหอยโข่งจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะให้ดูชัดๆนะคะลักษณะของแกนเพลาปั๊มหอยโข่งจะหน้าตาเป็นแบบนี้ซึ่งจะอยู่ตรงนี้เลย จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยซึ่งเราจะใส่ตัวซีลนี้ก่อนเป็นอันดับแรกหลังจากที่เราใส่ซีลเชือกเสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เราใส่ซีลเชือกเสร็จเราจะมาใส่ซีลยางรัดแกนเพลาตรงบริเวณนี้นะคะทีนี้เรามาดูที่แกนเพลากันค่ะ เรามาดูที่แกนเพลาตัวนี้กันนะคะแกนเพลาตัวนี้จะมีความยาวนะคะจะมีความยาวอยู่ประมาณนี้นะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะจะเป็นส่วนที่อยู่ตรงของกระปุกลูกปืนนะคะตรงบริเวณนี้จะเป็นส่วนที่อยู่ตรงกระปุกลูกปืนหรือ ตรงบริเวณนี้นะคะหันด้านนี้จะตรงกันนะ นะ ส่วนกระปุกลูกปืนนะคะ ส่วนกระปุกลูกปืนลูกปืนจะอยู่ที่บริเวณนี้นะคะลูกปืนจะอยู่ที่บริเวณนี้นะคะลูกปืนจะอยู่ที่บริเวณนี้นะ จากนั้นตรงบริเวณนี้จะเป็นส่วนที่ใส่ซีลประเก็นเชือกนะคะบริเวณนี้จะใส่ซีลประเก็นเชือกนะคะ ตรงนี้จะใส่ใบพัดนะคะตรงนี้จะใส่ใบพัดและตรง เกลียวตรงนี้จะใส่ตัวน็อตนะคะจะใส่ตัวน็อตที่เอาไว้ล็อกไม่ให้ตัวใบพัดเนี่ยคลายนะคะตรงเกลียวนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะหลังจากอธิบายกันไปคร่าวๆแล้วเนาะ เราจะมาเริ่มใส่ใบพัดกันเลยหลังจากที่ใส่ซีลรัดแกนเพลาบริเวณนี้แล้วนะคะหลังจากที่ใส่ซีลรัดแกนเพลาบริเวณนี้แล้ว เราจะทำการใส่ตัว เพลากับกระปุกลูกปืนลงไปนะคะใส่เพลากับกระปุกลูกปืนนะคะตัวนี้นะ จับปั๊มนะคะ หงายแบบนี้ก่อนนะคะจับปั๊มหงายแบบนี้นะคะ จากนั้นใส่ตัวกระปุกลูกปืนลงไปนะคะใส่ตัวกระปุกลูกปืนลงไปนะ ค่ะใส่ลงไปแบบนี้นะคะเล็งให้รูของเขานะคะ เล็งให้รูตรงนี้นะคะตรงกับเกลียวสกรูนะคะเล็งให้รูตรงนี้ตรงกับเกลียวสกรูนะคะจากนั้นนะคะ ใส่ตัว สกรูและก็แหวนสปริงนะคะใส่สกรูแล้วก็แหวนสปริงนะคะ ตัวนี้คือตัวแหวนสปริงนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ใส่ให้ตัวสกรูเนี่ยไม่คลายนะคะจะได้ใส่ให้ตัวสกรูไม่คลายสกรูที่เราใช้เนี่ยจะเป็นสกรู3หุนนะคะสกรูที่เราใช้จะเป็น หลังจากที่เราใส่ตัวกระปุกลูกปืนและแกนเพลาเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เราใส่ตัวกระปุกลูกปืนและแกนเพลาเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาใส่ตัวใบพัดกันนะคะเราจะมาใส่ตัวใบพัดกันเนาะ ส่วนของใบพัดนะคะส่วนของใบพัดตรงนี้ตัวเวลาขณะที่จะใส่ใบพัดเนี่ยจะต้องใช้อุปกรณ์นิดหน่อยนะคะ นำใบพัดนะคะใส่เข้าไปที่บริเวณนี้นะคะนำใบพัดใส่เข้าไปที่บริเวณนี้นะคะใส่เข้าไปเลยนะคะ ใบพัดนะคะใส่แล้วหมุนหมุนเข้าให้สุดนะคะหมุนเข้าให้สุดเลย นะ หมุนให้สุดเลย ให้สุดเกลียวของเขาเลยนะคะ ค่อยๆ เกลียวเขาจะค่อนข้างถี่นิดนึงนะคะเกลียวเขาจะค่อนข้างถี่นิดนึงค่ะหมุนไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งสุดนะคะหมุนไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุดเลยนะคะ โอเคหลังจากหมุนจนสุดแล้วนะคะหลังจากหมุนจนสุดแล้ว ตัวใบพัดเนี่ยจะยังไม่แน่นนะคะตัวใบพัดจะยังไม่แน่นเราจะต้องทำการเคาะนะคะให้เขาแน่นนะคะเราต้องทำการเคาะให้เขาแน่นนะคะเราต้องใช้อุปกรณ์เล็กน้อยนะคะในการหมุน นะ ใช้อุปกรณ์นิดนึงค่ะในการงัดเขานะคะ ประมาณ 3-4 ทีตัวใบพัดก็จะแน่นดีนะคะตัวใบพัดก็จะแน่นดีนะคะ เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะหลังจากที่เราใส่ตัวใบพัดเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาใส่ส่วนฝาชนนะคะเราจะมาใส่ส่วนฝาชนเนาะสำหรับใครที่ใบพัดเนี่ยมีการสึกหรอนะคะสามารถถอดตัวใบพัดนะคะสามารถถอดตัวใบพัดตัวนี้ออกมาได้นะคะวิธีการถอดใบพัดนะคะวิธีการถอดใบพัดเนาะ สีจะทำให้ดูคร่าวๆนะคะ สีทำให้ดูคร่าวๆนะคะ วิธีการถอดใบพัดนะคะ กระแทก2ทีนะคะกระแทก2ทีนะคะกระแทก2ทีแล้วตัวใบพัดเขาก็จะหมุนเรื่อยๆแล้วก็จะออกมานะคะก็จะออกมาเนาะแบบนี้สำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนใบพัดเก่านะคะ หมุนอย่างนี้ก็ใบพัดก็จะออกมาก็จะสามารถเปลี่ยนใบใหม่เข้าไปได้นะคะ ทีนี้ที่จะ หมุนกลับเข้าไปก่อนนะหมุนกลับเข้าไปก่อน ตามที่ น็อตที่เราจะใช้นะคะน็อตที่เราจะใช้ในการยึดตัวใบพัดนะคะน็อตที่เราจะใช้ยึดตัวใบพัดจะเป็นน็อต4 หุนนะคะกับแหวนสปริงนะคะกับแหวนสปริงนะใส่ตัวแหวนสปริงเข้าไปนะคะจากนั้นใส่ตัวน็อต เข้าไปนะเพื่อยึดตัวใบพัดให้แน่นนะคะ เพื่อยึดตัวใบพัดให้แน่นหลังจากที่เราใส่น็อตเพื่อยึดตัวใบพัดเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะใช้ แหวนเบอร์ 21 นะคะเราจะใช้แหวนเบอร์ 21 ในการขันให้แน่นอีกทีนะคะ เมื่อขันน็อตจนแน่นแล้วนะคะจึงจะใส่ฝาชนนะคะจึงจะใส่ฝาชนนะส่วนฝาชนนะคะเราจะมีซีลให้นะคะซึ่งซีลตัวนี้เราจะเรียกว่ายางเส้นนะคะซีลตัวนี้นะคะลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เราจะเรียกว่ายางเส้นนะคะโอเควิธีการใส่ยางเส้นนะคะคือเราจะใส่ที่ฝาชนค่อยๆรูดไปตามฝาชนแบบนี้เลยนะคะรูดให้ติดไปตามฝาชนฟึบ อย่างนี้จะติดดีนะคะจะติดดีถ้าเราไม่ทำวิธีในการรูดแบบนี้นะคะตัวยางเส้นจะดีดได้นะคะตัวยางเส้นจะดีดได้หลังจากที่ใส่ยางเส้นนะคะเป็นซีลเรียบร้อยแล้วเราจะนำตัวฝาชนส่วนนี้ ใส่เข้าไปค่ะ กะให้ตรงส่วนรูนะคะตรงพอดีกับเกลียวสกรูนะคะ กะให้ตรงส่วนรูพอดีกับเกลียวสกรูนะคะจากนั้นนะคะนำตัวน็อต3 หุนนะคะ และแหวนสปริงนะคะ ทั้งหมด ที่ทางโรงงานเจาะมาเนี่ยเจาะมาทั้งหมด6รูด้วยกันนะคะก็จะใช้แหวนสปริงแล้วก็ตัวน็อต3 หุนเนี่ยทั้งหมด6ตัวนะคะ โดยที่เราจะใช้ประแจเบอร์ 17นะคะในการขัน ใส่สกรูตรงส่วนของฝาชนเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราจะมาใส่ตัวหน้าจานกันนะคะตัวหน้าจานเนี่ยเราจะมีซีลยางให้นะคะซีลยางจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะซีลยางยังไม่ได้กรีดตรงบริเวณนี้นะคะจะยังไม่ได้กรีดตรงบริเวณนี้คุณลูกค้าจะต้องทำการกรีดเองนะคะคุณลูกค้าจะต้องทำการกรีดบริเวณนี้เองเนาะจะมีรอยให้นะคะจะมีรอยบากให้อยู่แล้วนะคะคุณลูกค้าสามารถนำไปกรีดเองได้นะคะโดยที่เราจะใส่ ไปให้แบบนี้นะคะ เราจะหันด้านนี้ออกนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าจะเห็นรอยกรีดนะคะ คุณลูกค้าจะเห็นรอยกรีดเนาะ เมื่อปั๊มไปถึงคุณลูกค้าเนี่ยคุณลูกค้าสามารถกรีดเองได้เลยนะคะ เล็งให้ตัวรูของตัวซีลนะคะ ตรงกันกับรูของตัว หน้าจานนะคะ หลังจากนั้นนำสกรูนะคะ ที่มีขนาดค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ3 หุนเช่นกันนะคะ ใส่ลงไปที่ ตัวหน้าจานนะคะ ใส่ลงไปที่ตัวหน้าจานนะ แบบนี้ หลังจากที่เราใส่ตัวสกรูเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ตรงบริเวณฝาชนนะคะ ใส่แบบนี้ลงไป เล็งให้ตัวส่วนสกรูเนี่ยพอดีกันกับส่วนฝาชนนะคะ แล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไป แบบนี้นะ จากนั้นเราจะนำน็อต3หุนนะคะ เราจะนำน็อต3หุนหน้าตาแบบนี้มาใส่ ในด้านหลังนะคะ เพื่อกันไม่ให้ตัวน็อตหรือเพื่อกันไม่ให้ตัวสกรูเนี่ยคลายนะคะ ขณะที่ปั๊มกำลังเดินเครื่องเนาะ สกรู3หุนแล้วก็น็อต3หุนตรงนี้นะคะ สามารถใช้ประแจเบอร์ 17 ในการขันนะคะ สามารถใช้ประแจเบอร์ 17 ในการขันนะคะ ใช้ประแจเบอร์ 17 ในการขันหมดเลยนะคะ ทั้งตรงส่วนฝาชนท่อโค้งหน้าจานนะคะ ใช้ประแจเบอร์ 17 หมดเลย ยกเว้นเฉพาะตัวน็อต4หุนที่ล็อกตัวใบพัดนะคะ ยกเว้นตัวน็อต4หุนที่ล็อกตัวใบพัดนะคะ ตัวนั้นจะต้องใช้แหวนเบอร์ 21 นะคะ ตัวนั้นจะต้องใช้แหวนเบอร์ 21 ทั้งในการใส่และก็ในการถอดนะคะ ใส่ครบทั้ง4ตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงบริเวณนี้อย่างที่บอกไปว่าคุณลูกค้าต้องไปกรีดตรงส่วนซีลยางนี้ตัวเองนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่ตรงส่วนด้านบนซึ่งเรียกว่าส่วนข้อโค้งกันนะคะ เราจะมาใส่ตรงส่วนบริเวณด้านบนซึ่งเรียกว่าส่วนข้อโค้งกัน โดยที่เราก็จะมีซีลยางแบบนี้ให้เช่นกันนะคะ ซีลยางตัวนี้ตรงส่วนข้อโค้งนะคะ ซีลยางตัวนี้ตรงส่วนข้อโค้ง นะคะ แกะออกก่อนนะคะ แกะออกก่อนใช้นะคะ ตรงฝั่งหน้าจานก็แกะออกก่อนใช้เหมือนกันนะคะ ไม่งั้นน้ำจะไม่สามารถผ่านขึ้นผ่านเข้าผ่านออกได้นะ แกะให้ดูแบบนี้นะคะ แกะออกแบบนี้เลย ใช้คัตเตอร์กรีดบางๆก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ใช้มือลูดก็ได้ค่ะ เพราะว่ามีการบากร่องมาให้แล้วนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นใส่ไว้ตรงบริเวณด้านบนแบบนี้ เล็งให้ตรงกับรูเกลียวสกรูนะคะ อันนี้คือส่วนของท่อโค้งของรุ่นปั๊มยามา3นิ้วนะคะ ทางน้ำออกจะมีขนาด3นิ้วนะ ทางน้ำออกจะมีขนาด3นิ้ว บริเวณด้านบนตรงนี้จะเรียกว่าส่วนฝาอุดนะคะ บริเวณด้านบนตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ ตรงบริเวณด้านบนตรงนี้จะเรียกว่าส่วนฝาอุดนะคะ จะมีซีลยางให้เช่นก นะคะปั๊มน้ำนะคะทุกส่วนที่มีข้อต่อทางเรานะคะมีการใส่ซีลยางให้นะคะมีการใส่ซีลยางให้นะคะ ส่วนท่อโค้งจะนำมาไว้ด้านบนแบบนี้นะคะจะนำมาไว้ด้านบนแบบนี้นะตรงส่วนท่อโค้งนี้เราสามารถหมุนได้ทุกทิศทางนะคะอยากจะให้น้ำออกทางไหนซ้ายขวาหน้าหลังสามารถหมุนได้นะคะหมุนได้แบบนี้ จะให้น้ำออกทางนี้หมุนไปทางด้านนี้ก็ได้นะคะทางด้านนี้ก็ได้นะแต่ในที่นี้ฉีจะหมุน ให้ตรงกับคอของมันนะคะอย่างนี้ นอกจากนี้นะคะตรงส่วนฝาอุดนะตรงส่วนฝาอุดเราสามารถต่อท่อนะคะต่อท่อให้น้ำออกทางตรงออกขึ้นด้านบนได้ด้วยนะคะให้ต่อท่อให้น้ำออกทางด้านบนได้ด้วยนะคะและก็ตรงส่วนนี้ตรงส่วนฝาอุดตรงนี้สามารถใช้ล่อน้ำได้ด้วยจริงๆเรามีรูล่อน้ำให้อยู่แล้วคือตรงรูบริเวณนี้นะคะตรงรูบริเวณนี้เนาะ ตรงรูบริเวณนี้เป็นส่วนที่ใช้ล่อน้ำได้อยู่แล้วแต่ตรงบริเวณฝาอุดตรงนี้เมื่อเปิดแล้วก็สามารถใช้ล่อน้ำได้เช่นกันนะคะหรือว่าจะต่อท่อให้น้ำวิ่งออกขึ้นด้านบนก็แล้วแต่คุณลูกค้า อยากจะให้ทำอย่างไรก็ได้นะคะ ส่วนฝาอุดที่จะใส่ไปนี้ก่อนนะคะ หมุนส่วนฝาอุด แบบนี้นะคะหลังจากที่เราใส่ท่อเขาไว้ด้านบนแล้วนะคะ ใส่สกรู3หุนเหมือนกันค่ะ ใส่สกรู3หุนเหมือนกันในทุกๆรูเลยนะคะในทุกๆรูเลย ขออนุญาตใช้ที่ ใส่สกรูนะคะในทุกๆรูเหมือนกันนะคะเล็งให้ลงกับตัวยางเนาะเล็งให้ลงกับตัวยางนะคะ ใครสะดวกจะใส่แบบลงแบบนี้ก็ได้นะคะแต่สี สะดวกแบบนี้เนาะขนาดแบบนี้นะ ใส่ได้เหมือนกันค่ะสีรู้สึกว่าใส่อย่างนี้แล้วมันจะเล็งทางตรงสกรู
หอยโข่งยาวมา 3 นิ้วเลยนะคะ ปั๊มหอยโข่งยาวมา 3 นิ้วเนี่ยสเปคก็คือว่าปั๊มทางน้ำเข้าทางน้ำออกนะคะ จะมีความกว้างอยู่ที่ขนาด 3 นิ้ว ปั๊มหอยโข่งยาวมา 3 นิ้วตัวนี้เป็นปั๊มเพลาลอยนะคะ เป็นปั๊มเพลาลอย สามารถใช้พ่วงกับมอเตอร์นะคะ สามารถใช้พ่วงกับมอเตอร์ได้นี่คือตรงส่วนมูเล่นะคะ นี่คือตรงส่วนมูเล่ของตัวปั๊มนะคะ พ่วงกับมอเตอร์ใช้กับมอเตอร์ 3-5 แรงนะคะ ใช้กับมอเตอร์ 3-5 แรงนะคะ น้ำที่ได้นะคะ น้ำที่ได้จะได้ 300 ลิตรต่อนาทีนะคะ น้ำที่ได้จะได้ 300 ลิตรต่อนาทีนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ ปั๊มหอยโข่งนะคะ สามารถติดต่อ เรามาได้ทั้งทางแชทนะคะ และก็ทาง LINE แอดนะคะ หรือว่าใครอยากจะดู ข้อมูลเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นแรงม้านะคะ หรือว่าส่วนของมอเตอร์ต่างๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.pumpvr.com ซึ่งฉีมีให้ไว้ขึ้นไว้แล้วนะคะ ที่ตัว หน้าไลฟ์สดนะคะฉีมีขึ้น www.pumpvr.com ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจปั๊มหอยโข่งรุ่นอื่น เรามีเช่นกันไม่ว่าจะเป็นทางน้ำออก 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว เรามีทั้ง 3 รุ่นเลย เรามีปั๊มหลายแบบมากๆนะคะ ต้องการข้อมูลแบบไหนเพิ่มเติม ปั๊มรุ่นไหนเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ก่อนนะคะ ทางเราผู้ผลิต pumpvr ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะ